สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผม Wine หนึ่งหนึ่งสามเลยนะครับนะคุณผู้ชมครับ ผมโคตรน้อยใจเลยอะ <laughs> คุณผู้ชมก็มาดูคลิปผมแต่คุณผู้ชมไม่กระทืบไลค์ให้ผมเลยฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับทุกคนดูนี่หลักฐานเนี่ย คุณผู้ชมเข้ามาดูคลิปแต่คุณผู้ชมไม่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมแล้วน้อยใจจังเลยอะแต่ไม่เป็นไรแต่ก็ขอบคุณอยู่ดีแหละที่ทุกคนเข้ามาดูผมที่สำคัญผมอยากจะขอคุณผู้ชมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ทุกคนนะก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาคุณผู้ชม ผมมีอะไรอยากจะบอก ขายของหน่อยละกัน <laughs> ตัวนะถ้าใครอยากได้เสื้อ Roblox สวยๆเนี่ยเห็นไหมที่ผมใส่อยู่ตอนเนี้ยคุณผู้ชมสามารถไปซื้อได้ที่
Okay.
ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ทุกคนนะจะมีให้เลือกสามสีนะครับดำแดงขาวสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผมจะขายแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น หลังจากหนึ่งเดือนไปผมจะทำให้เป็นของ rare นะครับ ถ้าใครจับจองทันผมก็ดีใจด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ทันก็ รีบๆเลยเดี๋ยวนี้เลย คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเชื่อไหมที่จริงคลิปนี้ผมจะลงเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ผมมาคิดได้ไงเฮ้ยอืมเสาร์อาทิตย์แอดมินมันชอบเอาผลปีศาจโหดๆมาให้นะช่วงเสาร์อาทิตย์นะเพราะว่าเด็กๆปิดเทอมแล้วเด็กๆก็จะแบบมาล่าผลปีศาจกันในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยจะเอาเวลาเสาร์อาทิตย์ไปล่าผลปีศาจให้ทุกคนดูว่าผมจะได้ผลเทพหรือผลโหดอะไรมาเยอะๆอะเปล่าแต่ที่สำคัญ ลิงก์ซื้อเสื้ออยู่ด้านล่างไปซื้อซะ ขายของอีกแล้วทุกคนครับคือ ไอ ดี นี้ผมเล่นมาได้เดือนหนึ่งแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่าหนึ่งเดือนที่ผมเล่นมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างได้ของอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับทุกคนจะให้ดูหมดทุกอย่างเลยนะที่จริงอะของผมมันตันตั้งแต่ก่อนหนึ่งเดือนแล้วนะแต่ผมรอให้ถึงหนึ่งเดือนก่อนผมค่อยทำคลิปเพราะว่ามันจะได้เข้าคอนเซปต์นะครับทุกคนนะว่าแบบเล่นมาหนึ่งเดือนมีอะไรบ้างหาอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้นะเรามาดูที่เงินก่อนเลยครับเงินผมมีที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านนะครับทุกคนแปดเมนผมเหลือหมื่นสี่นะเออเปลี่ยนกลับไปกลับมาบ่อยแปดเมนไม่ค่อยได้ลงดันนะที่จริงถ้าผมแบบฟาร์มเงินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมจะได้เยอะอยู่ช่วงหลังๆที่ของผมตันอย่างเงี้ยผมใช้เวลาไปหาผลปีศาจมากกว่านะเงินร้อยสิบล้านก็น่าจะใช้เหลือๆเออเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไอเทมกันดีกว่าทุกคนสำหรับไอเทมมาดูที่ดาบก่อนเลยนะครับทุกคนนะดาบนี่ผมมีหมดทุกชิ้นแล้วนะครับทุกคนยกเว้นสามดาบโยรุถามว่าสามดาบโยรุเราจะหาได้จากไหนหรอคือคนที่เข้าไปชิงสามดาบโยรุอ่ะจะต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ creator Blox Fruits Thailand มันจะอารมณ์แบบคล้ายๆแบบ creator ของอ่ะ Free Fire มันจะอารมณ์เดียวกันนั่นก็คือเป็นแบบเอ่อสตรีมเมอร์ของ Blox Fruits อะไรประมาณเนี้ยนัก cast เกมของ Blox Fruits อะอารมณ์ประมาณนั้นแหละเข้าใจว่าผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ก็คือต้องผ่านกฎและผ่านระบบเขาเพื่อที่จะเข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมของเขานะครับแล้วถ้าหากชนะพวกแอดมินหรืออะไรประมาณนี้แหละผมก็ไม่ค่อยได้ศึกษาเท่าไหร่เออช่างมันเถอะ <laughs> ผมคงแบบไม่มีโอกาสได้หรอกแต่ถ้าเขาเปิดสมัครผมก็จะลองแบบไปสมัครดูนะครับทุกคนนะจะทำเพื่อคนดูเออเผื่อผ่านกฎกับเขาบ้างโอเคไปไกลแล้วย้อนกลับเข้ามาที่ดาบก่อนนะทุกคนสำหรับดาบนี้ผมตีบวกหนึ่งดาวหมดทุกชิ้นแล้วนะครับทุกคนนะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าดาบของ Blox Fruits ที่เราหาได้กันมันจะมีทั้งหมดสามสิบหกเล่มนะครับสำหรับ mastery ดาบผมจะอัพเฉพาะดาบที่ผมจะใช้ พี วี พี นะครับก็จะมีพวกนี่แหละโยรุกิวโพวีสองอย่างเงี้ยเซเบอร์หอกคาตาคุริอย่างเงี้ยที่เหลือผมไม่อัพนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนะถ้าไปอัพก็คือแบบเหนื่อยเปล่าๆอ่ะไม่รู้จะอัพไปทำไมเฮ้ย เดี๋ยวนะ ทูชิตะยังไม่ตีบวกเหรอพลาดได้ไงวะผมคิดผมตีไปหมดแล้วนะโอเคไม่เป็นไรจบคลิปนี้เดี๋ยวค่อยไปตามกระทืบทูชิตะกันก็ตามไปตีบวกดาบก็ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมก็มีหมดแล้วนะเรามาดูในส่วนของปืนกันนะครับทุกคนปืนผมก็ตีบวกหนึ่งดาวหมดทุกชิ้นแล้วนะครับเออแต่ mastery ผมก็จะอัพแค่พวกที่ต้องใช้นะครับก็จะมีกีตาร์พวกปืนพิษอย่างเงี้ยแล้วก็หนังกระติกคาบูชะอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนต่อมามาดูในส่วนของไอเทมตกแต่งนะคุณผู้ชมนั่นก็คือไอเทมที่เราใช้ในการบวก stack ของเรานั่นเองนะครับตอนนี้ผมมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดชิ้นนะครับทุกคนผมคิดว่าผมมีหมดอะแต่ผมไม่รู้ว่าผมขาดอะไรคุณผู้ชมช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วกันถ้าใครรู้ว่าผมขาดอะไรนะครับผมจะเลื่อนดูนะ ชึบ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 นี่ ประมาณนี้นะทุกคนหรือว่าผมจะขาดผ้าคลุมหนวดขาววะใช่ไม่ใช่คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆเราใช้กันแบบไม่กี่ชิ้นหรอกเต็มที่ก็ผ้าคลุมหนวดดำแว่นโดฟาผ้าคลุมคาตาคุริเออแล้วก็เนี่ยผ้าคลุมของบอส elite เราก็น่าจะใช้กันแค่นี้ครับในการ พี วี พี นะส่วนที่เหลือผมว่าแม่งเกะกะ <laughs> ต่อไปเราไปดูผลปีศาจกันทุกคนผลปีศาจผลปีศาจอ่าผลปีศาจผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมสามารถเก็บสูงสุดได้หกผลนะครับทุกคนผมก็จะมีผลเสือผลมังกรนี่แหละไอ้พวกแถบสีแดงนี่ผมมีหมดทุกผลแล้วนะถ้าเอาตามจริงเราก็ใช้แบบไม่หมดทุกผลหรอกเราก็จะใช้แบบผลเสือพิษมังกรอย่างเงี้ยโมจิอย่างเงี้ยเขาก็เล่นกันแบบหลักๆเขาก็เล่นกันแค่นี้แหละทุกคนส่วนไอ้พวกผลพวกเนี้ยต่ำกว่าไอ้เนี่ยลงมาผมเรียกผลกากทั้งนั้นนะ <laughs> ผลกากผลเกลือนะครับประมาณนี้นะคุณผู้ชมสำหรับผลปีศาจผมเรามาดูในส่วนของไอเทมที่แบบใช้ตีบวกหรือว่าใช้ทำภารกิจต่างๆนะไม่ได้หาเพิ่มหรอกเพราะว่าผมตีบวกไปหมดแล้วไงกระจกของคาตาคุริ วี สอง ผมจะมีอยู่สิบชิ้นนะครับแล้วก็ Dark Fragment ก็จะมีอยู่ที่เก้าชิ้นต่อไปในอนาคตผมว่าเราต้องได้ใช้ไอ้สองตัวนี้แน่นอนทุกคนมันต้องสำคัญเกี่ยวกับการทำเผ่า วี สี่ แน่นอนนะครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของผลปีศาจถาวรผมนะสำหรับผลปีศาจถาวรนะผมจะเอาเฉพาะในส่วนผลที่ผมต้องใช้นะครับถามว่าหลักๆเราใช้อะไรกันบ้างนะครับหลักๆก็จะมีอันดับแรกเลยคือทุกคนต้องมีแน่นอน นั่นก็คือผลพระนะครับผลพระนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะและอันดับสองผมบอกเลยผลประตูไอ้สองผลเนี่ยจำเป็นมากในการทำ quest และทำภารกิจต่างๆนะเพราะว่าเราต้องสลับกลับไปกลับมานะครับทุกคนส่วนทางด้านผลที่เราจะใช้ พี วี พี กันผมก็จะมีฟีนิกซ์นะครับ แล้วก็โมจิเออโมจิผลพิษ แล้วก็ผลมังกรแล้วก็ผลเสือนะครับถามว่าบิ๊กมัมเอาไหมไม่เอาครับเล่นไม่เป็นลูมไม่เอาครับชาโดก็ไม่เอาครับแค่เรามีโมจิมังกร พิษเสืออย่างเงี้ยมีแค่สี่ผลนี้ก็เหลือๆแล้วครับทุกคนคือแบบผลอื่นผมไม่เอามันไม่จำเป็นอะ ขี้เกียจฟาร์มมาร์ด้วยแหละต่อมาเรามาดูในส่วนของหมัดนะครับทุกคนตอนนี้คือหมัด วี สอง ผมมีทุกหมัดแล้วเนาะแล้วก็ mastery หกร้อยทุกหมัดแล้วด้วยหมัดสายฟ้าก็หกร้อยแล้วครับ หมัด คาราเต้ นี่ครับคาราเต้คาราเต้ วี สอง ผมก็หกร้อยแล้วนะเห็นปะ ลูกเตะซันจิขาดำ ขาดำผมก็ วี สอง นะทุกคนแล้วก็หกร้อยแล้วด้วยผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้จักว่าหมัดซุป วี สอง อยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับไอ้ต้นไม้ใหญ่ละมันจะอยู่ประมาณแถวแถวท้ายเกาะของเกาะเต่านะครับเราก็จะเดินมาตรงนี้นะครับ ไอ้ที่รู้แล้วไม่เป็นไรนะไอ้ที่บอกคือบอกผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เลยครับ มันก็จะมีช่องเล็กๆตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นที่ที่ใช้สำหรับรับหมัดซุป วี สอง นะครับ แล้วก็โดดลงมาเรื่อยๆครับตรงนี้ครับป๊าบนี่ครับ นี่คือที่รับหมัดซุป วี สอง นะ ปึ๊บ หมัดซุป วี สอง ตอนนี้ผมก็ mastery หกร้อยเรียบร้อยนะครับทุกคนและอีกอย่างคุณผู้ชมสำหรับใครที่ไม่รู้จักว่าหมัดมังกร วี สอง อยู่ตรงไหนมันอยู่ที่เกาะสุสานของโจรสลัดนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูอยู่ตรงนี้เลยใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมบอกคนที่ยังไม่รู้นะครับแต่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคนที่มาเล่นใหม่ก็น่าจะมีตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละผมก็ให้น้องๆพวก เอฟ ซี นี่แหละพาผมทำนะครับนี่คือที่ที่ใช้รับหมัดมังกร วี สอง นะครับสำหรับหมัดมังกร วี สอง ผมก็ mastery หกร้อยเรียบร้อยนะครับทุกคนผมชอบนะหมัดมังกรผมชอบนะไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเชื่อไหมหมัดมังกรเนี่ยเป็นหมัดที่ตีแรงที่สุดใน Blox Fruits แล้วนะครับทุกคนถามว่าตีแรงไงเหรอตีธรรมดาอย่างนี้ครับเนี่ย สองพันแปดร้อยสี่สิบแปด ครับคือแรงที่สุดในหมัดแล้ว เดี๋ยวเรามาดู skill กัน skill ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ skill สอง skill หนึ่งหมื่นครับผมว่าเป็นหมัดที่แรงมากแล้วแต่การ combo ก็อาจจะยากนิดนึงมันไม่เหมือนพวกหมัดสายฟ้าหมัดสายฟ้าการเคลื่อนที่คือแบบมันไม่ต้องล็อกเป้าไงมันเล็งแล้วมันไปเลยประมาณนี้นะครับทุกคนหมัดมังกรนี่ก็เป็นหมัดที่ผมชอบเหมือนกันนะครับทุกคนสำหรับการรีวิวรหัสที่ผมเล่นหนึ่งเดือนเต็มๆก็จะประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมถ้าหาก item ชิ้นไหนที่ผมขาดหรือว่าผมยังไม่มีอะไรคุณผู้ชมช่วยคอมเมนต์หน่อยผมจะได้ตามหานะครับโอเคนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนที่สำคัญอย่าลืมกระทืบไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับพบกันใน อี พี หน้านะทุกคนบ๊ายบายครับ